ญาตไม่เปิดแมสนะคะ ไม่อยากโดนดราม่ามันเด็กปั๊มคนนั้น ขอเล่าเหตุการณ์ที่ไปที่วัดหน่อยนะคะ คือเราก็เดินหาของกิน แต่เราเป็นคนที่ชอบน้ำปั่นมาก เราก็เลยเห็นร้านนมหมีปั่น แต่มันมีคิวประมาณ2คน แล้วก็บอกเขาแม่ค้าว่า นมสตรอเบอรี่แก้วหนึ่ง แต่แม่ค้าเขากำลังลุ้นคนล้วงไหได้รางวัลใหญ่ แล้วคนข้างหลังอ่ะเขาก็ฟังไว้ให้ว่าเราสั่ง นมสตรอเบอรี่ปั่น แต่สุดท้าย เขาไม่ได้สนใจเราเลย เขาก็มองแล้วก็ถือตังรอ เราคิดในใจว่า เอ๊ะ เขาทำให้เราปะวะ แล้วคนมาที่หลังก็ได้ก่อน คิดว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำ เราจะได้เดินออกมาเลย วันนั้นแล้วเขาก็ถามว่า เอานมปั่นอย่างเดียวใช่ไหมคะ ก็เลยยักหน้าไป จริงๆจะไม่เอาอะไรเลย แล้วจะเดินออกแล้ว ถามแบบไม่ค่อยพอใจ เอานมปั่นอย่างเดียวใช่ไหมคะ แบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ คุณเป็นแม่ค้า คุณไม่สนใจลูกค้า แล้วคุณพูดไม่ค่อย หน้าตาสีหน้าไม่ คือว่าพูดแบบไม่ชอบอะค่ะ คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงคะ ลูกค้าก็เสียความรู้สึก บอกตรงๆว่าร้านนี้จะไม่ไปซื้ออีกแล้ว ถ้าเจองานวัดไหน ผัวก็ขายน้ำมะพร้าวปั่น ขายดี แค่ลูกค้าคนคนเดียวอ่ะ คุณถามเอาอะไร เราก็ยืนรอ หรือถามซ้ำอีกก็ได้ ทำเป็นแบบ เหมือนเราไม่ใช่ลูกค้า มันเกินไปไหมคะ